ทุกวันนี้เราทำเหนื่อยเพื่อใครวันนี้ เพื่อลูกก็เปล่าวะ เออเพื่อลูก
ที่ฟ้องอ่ะคือไม่ได้ฟ้องคุณแม่คนเดียวนะฮะคือ ฟ้องพี่สาวแต่ว่าพี่สาวเนี่ยเป็นตัวบงการทั้งหมด
ครับมองกล้อง อ๋อบางใหญ่เลย
บางใหญ่เนี่ยไปแจ้งความว่าโฉนดหาย
เกิดจากอะไร เออ ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย ได้มากับตัวเอง มันเป็นการเนรคุณสุดๆแทนที่มันจะตอบแทน บุญคุณ คืออยู่ในโอวาทของพ่อแม่ เอาชื่อไปใส่เป็นของตัว แล้วขับไล่พี่สาวออกจากที่นี้ ไม่ได้ให้ทำ นี่ ไม่ต่อสัญญาให้ จน จนกระทั่ง ยายทีแรกก็ว่า เอาเข้าคุกเข้าตารางสั่งสอนซะมั่งเหอะ มันจะได้รู้มั่งว่า อันนี้นะ แม่นะ เบ่งมาเลี้ยงมาจนโตขนาดนี้ให้การศึกษามา เคยทำอะไรให้มั่งตอบแทนบุญคุณด้วยการไม่เคารพ เหยียดหยามเหยียบย่ำ ไปฟ้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี เสร็จแล้วมาคิดไปคิดมาทุกวันนี้เราทำเหนื่อยเพื่อใครวันนี้ เพื่อลูกก็เปล่าวะ เออเพื่อลูก อย่างนั้นเราไปสอนแจ้งความไม่เอาแล้ว ถ้าว่าเรา ไปทำลูกกับผัวลูกกำลังทำงาน ไอ้ผัวช่วยช่วยดีๆก็ไปเอาเขาเข้าคุกก็ไม่เอา ไม่เอาล้มเลิก เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันมันก็โตมีครอบมีครัวมันต้องสำนึกได้ต้องกลับมากราบขอโทษเรา มันจะได้ รอวันนั้น รอ เจ็บไข้ได้ป่วย ตัวเองอะ ลำบากแสนเข็ญ ก็ไม่เคยคิดมันไม่เคยหยิบยื่นมาสักสลึงสักบาทมันไม่เคย ไม่เคยมาดูแลเลยตอนเรา เข้าโรงพยาบาล เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายมันกลับดีใจว่าเออจะได้ตายตายซะเลย รอไปรอมาได้สารหมายสารมา พอได้หมายสารมานี่ยาย ความรู้สึกของตัวว่า เลิกกันที ไม่รอแล้ว ทำได้ยังไงจะเอาใจจะเอาเข้าคุกเข้าตารางฟ้องโกงๆเลย ว่า แจ้งความเท็จยักยอกทรัพย์ มันเป็นข้อหาที่อาญาติดคุก ยายนึกในใจว่าตัดขาดแล้วขาดจริงๆ
ที่ฟ้องอ่ะคือไม่ได้ฟ้องคุณแม่คนเดียวนะฮะคือ ฟ้องพี่สาวแต่ว่าพี่สาวเนี่ยเป็นตัวบงการทั้งหมด นะเพื่อจะเอาสมบัติมาเป็นของตัวเองนะ แต่ถามว่าตอนพ่อเจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะสิบสามปีผมดูแลอยู่คนเดียวไม่จะว่าคนเดียวก็ไม่ใช่แต่น้องสาวคนที่ตายไปถ้าเกิดพ่อตายหรืออะไรเนี่ยโฉนดเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งแปลงเหลืออีกหนึ่งแปลง อ่าให้แบ่งให้กับหลานแต่ว่า พี่สาวเนี่ยเอาแม่ อ่า เป็นเครื่องมือในการหากินถามว่าทำไมก่อนหน้าถามก่อนเถอะว่าอ่า แม่มีที่อยู่หนึ่งแปลง พ่อก็มีอยู่หนึ่งแปลงใช่ไหมครับแต่แม่ขายมาประมาณปีสามศูนย์น่ะขายมาสามไอประมาณสิบล้านที่ผมต้องฟ้องเพราะอะไร วางแผนกันกำจัดน้องสาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ อ่ากับเพื่อนบางบัวทองอยู่กันมาสามสิบปี นะ วางแผนเสร็จเพื่อจะเอาโฉนดมาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ เอาไปให้พี่สาวเอาไปขายรู้สึกว่าคนซื้อเนี่ยเตรียมตัวไว้แล้วว่าก่อนหน้าน้องสาวจะตายเนี่ยเอาโฉนดตัวจริงไปให้คนซื้อดูอยู่ ไอ้เรื่องที่ไม่ไม่ว่าไม่เซ็นเบิกนะครับสมัยก่อนนะครับอ่า การเบิกค่ายาเนี่ยอ่าการสแกนนิ้วมือเทคโนโลยียังไม่มีเริ่มแรกๆต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็ เอาบิลมาให้ผมเบิกทุกครั้งอ่าเอามาให้เบิกผมก็เบิกให้ทางนั้นแต่มันมีอยู่คราวหนึ่งพ่อนอนอยู่โรงพยาบาล นะครับอ่า อ่า ต้องทำใบต้นสังกัดจากที่ทำงานแต่เขาไม่รู้ระเบียบการของทางราชการคนที่นอนโรงพยาบาลถึงจะทำใบต้นสังกัดได้เขาก็จะมาเบิกตรงโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทหนึ่ง แล้วเผอิญวันนั้นน่ะ เข้าได้สามวันใบต้นสังกัดมาไม่ทันใช่ไหมฮะแต่หมอพูดกันหยาบๆไล่ออกก่อนนะคือเห็นอาการไม่ ไม่ค่อยดีไอ้คืออาการดีแล้วอ่ะก็คือไล่ออกก่อนเสร็จน้องสาวคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ออกทุนมาให้ก่อน ถ้าเขารับคำขอโทษแล้วเขาก็สำไอ้แบบไงคิดว่าผมเป็นลูกนะผมก็จะไปทุกวันนี้เขาไม่ได้คิดว่าผมเป็นลูกลองไปถามเขานะครับมีแต่ความ ทางนั้นผมอะความดีไม่ดีมีแต่ความดีของลูกสาวเขากับหลานสาวเขาเท่านั้นฮะผมไม่ได้หวังว่าจะไปเอาเงินของเขาหรืออะไรฮะไอ้มรดกอันเนี้ยที่ผมฟ้องเนี่ยคือมันเป็นของพ่อผมโดยตรงนะฮะ พ่อผมเนี่ยเขียนพินัยกรรมไว้ให้กับผมแล้วก็บอกให้แบ่งสรรปันส่วนให้กับหลานมีหลานอยู่สองสามคนหรือเท่าไหร่ก็ให้แบ่งให้ ผมก็ถือว่าผมเนี่ย ถือโฉนดตัวจริงไว้ใช่ไหมอ่า สามปีเนี่ยผมถึงรู้ว่าเขาไปออกใบแทนแล้วพ่อตายยังไม่ทันถึงร้อยวันเลยเขาออกใบแทนทำโฉนดปลอมขึ้นมาแล้ว